โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ในหลักสูตรนี้ผมใช้ภาษา C Sharp กับฐานข้อมูล SQL Server โดยใช้ Entity Framework Core หกจุดศูนย์ เป็นตัวกลางในการจัดการฐานข้อมูลนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี อี ก็จะเป็น Visual Studio เวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดณตอนที่ผมอัดวิดีโออยู่นี้นะครับ นอกจากภาษา C Sharp แล้วผู้สอนก็ยังมีคอร์สที่เป็นภาษา Visual Basic .NET นะครับ ทำงานร่วมกับ SQL Server และ Entity Framework หก นะครับ ซึ่งผู้เรียนสามารถที่จะค้นหาได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนเลยนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างของโปรแกรมในเวอร์ชันภาษา C Sharp กันนะครับ ผมจะกด Start นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเข้าสู่หน้าจอการล็อกอินนะครับ ตรงนี้ก็ให้ล็อกอินปกตินะครับ เมื่อล็อกอินสำเร็จก็จะเป็นการเข้าสู่ฟอร์มหลักเป็นฟอร์ม ที่ใช้สำหรับลงทะเบียนลูกค้านั่นเองนะครับ โดยฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นการทำ CRUD operation นะครับ C ก็คือ create นะครับ คือการเพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับ ในส่วน R ก็คือการอ่านข้อมูลและก็การ search นะครับ U ก็คือการอัปเดตนะครับ แก้ไขรายการนะครับ และตัว D ก็คือ delete การลบข้อมูลออกจาก ฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้จะมาเริ่มจากการ add new กันก่อน ซึ่งก็คือ C create นั่นเองนะครับ เมื่อ กดเข้าไปก็จะเป็นการเข้าสู่ หน้าลงทะเบียนแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ กรอกข้อมูลไป ผมจะทดสอบแบบเร็วๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกรูปภาพได้นะครับผม ผมจะเลือกรูปนี้แล้วกันนะ เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อได้แล้วก็กด insert นะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่นะเป็นการลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลใหม่ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ สองสอง เอ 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 สังเกตได้จากตัว ไอ ดี นะครับ ต่อไปนะครับก็เราสามารถที่จะ ทำการอัปเดตได้นะครับ วิธีการอัปเดตก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ก็อย่างเช่นคลิกแล้วก็เลือกกดอัปเดตนะครับ หรือเราสามารถที่จะคลิกขวาที่รายการนั้นๆ แล้วเลือกอัปเดตก็ได้นะครับ แบบนี้ใช้ Context Menu หรือ เมนูคลิกขวานั่นเองอ่า เป็นแบบนี้ ผมจะลองทดสอบพิมพ์เข้าไปนะ จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนรูปภาพ เป็นรูปนี้บ้างนะครับ แล้วก็กดอัปเดต โปรแกรมก็จะ เปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกขึ้นมาได้ หรือจะคลิกขวาแล้ว View ก็ได้นะครับ แต่การ เลือก View จะเป็น Read Only คือไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ สามารถที่จะกดปิดได้อย่างเดียว ถ้าต้องการแก้ไขก็ดับเบิลคลิกหรือหรือคลิกขวาเลือก อัปเดตแบบนี้นะครับ ต่อไปก็มาดูฟังก์ชันการ delete บ้างนะครับ เราสามารถที่จะคลิกขวาเลือก delete ได้เลยนะแบบนี้ดูข้อมูลก่อนแล้วค่อย delete อ่านี่ก็ไปแล้วเนาะ ผมจะลบ ตัวที่เพิ่งลงทะเบียนไปเมื่อกี้เนาะ กดเลือกแล้วก็กด delete ได้เลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมาดูฟังก์ชันของการ search นะการ read ข้อมูล เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความ เข้าไปตรง text box ได้เลยนะแบบนี้ อ่าก็จะมี auto complete แบบมาโชว์ให้เราแบบนี้เนาะ ก็จะง่ายต่อการค้นหาข้อมูลนะครับ อ่าผมจะลองเลือกดูสักหนึ่งคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระบบก็จะ search ให้ทันทีเนาะ อ่า นอกจากนี้ก็ยังมีฟังก์ชันการ Export ข้อมูลนะครับ ไปยัง Excel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบค้นหาข้อมูลดูก่อนนะครับ จาก C แบบนี้ อ่าแล้วก็ Search ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้ แล้วก็ผมจะ Export ไปไว้ที่หน้า Desktop นะครับ จากนั้นเราสามารถที่จะตั้งชื่อได้นะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยว ตั้งแบบนี้แล้วก็กด Save โปรแกรมก็จะบอกว่าตอนนี้ได้ save ไปไว้ที่บน Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อไฟล์ iBasskung หนึ่ง xlsx นะครับ เราก็จะสามารถที่จะไปดูบนหน้า Desktop ได้นะครับ อ่าก็คือไฟล์นี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้นะครับในโปรแกรมก็จะมีระบบ Log Out ด้วยนะครับ นอกจาก Log In เข้าใช้งานแล้วเราสามารถที่จะ Log Out ออกได้ด้วยนะ มีเป็นเมนูตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อเรากด Log Out ก็จะเป็นการกลับเข้าไปสู่หน้า Log In อีกครั้งนะครับ ผมก็สามารถที่จะ Log In ด้วย Username อื่นนะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันในเลคเชอร์หน้าเลยนะครับผมสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ ขอบคุณมากครับ